ป๊าป๊าเปิดคลิปก่อนนะ มาแล้วครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดของผมนะ ซึ่งผมจะไปดูรถนะครับ เอ้ย ไม่ใช่สิ จะไปดูอะไหล่รถนะครับ ซึ่งปกติวันหยุดวันว่างของผมเนี่ยก็จะไปดูอะไหล่รถอยู่แล้วนะ หรือดูรถนะครับ ถ้ามีโอกาสนะ แต่วันนี้เราจะไปดูรถอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์ซึ่งวันนี้เป็น M slash เพราะว่าผมเห็นในกลุ่มเขาประกาศนะครับ M slash เขาประกาศแยกอะไหล่ขายนะครับ เพราะว่าเครื่องเขาพัง M slash เครื่องเขาพังดังนั้นเขาก็แยกอะไหล่ซึ่งผมเห็นแล้วผมจองโช้คไว้ก่อนเลยนะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะไปดูกันไปดูโช้คว่ามันสภาพเป็นไงบ้าง ผมจะเอามาใส่รถมอไซค์ custom ของผมนะ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะอ่าเป็นโช้คที่สวยเลย คือโช้คเดิมของผมเนี่ยมันเป็นโช้คสีสีดำนะครับ ซึ่งมันเป็นรอยตอนที่ custom เนี่ยเป็นรอยเยอะมาก เพราะว่าพี่ช่างเขาเนี่ยทำเป็นรอยเยอะมาก เขาอาจจะลองผิดลองถูกนะ ซึ่งก็ไม่ว่ากันเพราะว่า custom เนี่ยมันก็ยากอยู่ ดังนั้นผมก็จะไปดูโช้คสีทองอันนี้ ซึ่งมันสวยมากนะครับ สียังทองยังไม่ซีดเลยนะ ก็จะไปดูว่ามันสภาพเป็นไง ถ้ามันสภาพดีผมคว้าไว้แน่นอน คือโช้คเนี่ยถ้าเรา มันเป็นโช้คของ Big Bike นะครับ เป็นโช้คคือโช้ค Upside Down เนี่ยเป็นโช้ค Big Bike ซึ่ง M Slash เนี่ยเป็นรถที่ถูกนะ แยกอะไรมาเนี่ยอะไรไม่ได้แพงเลยหลักพันนะครับ ซึ่งถ้าเราได้สภาพดีเราควรจะคว้าเก็บเอาไว้เลยนะ ซึ่งผมเอาไว้ทำในอนาคต เพราะว่าตอนนี้ผมเริ่มอยากได้โช้คสีทองแล้ว โช้ค Upside Down เพราะผมได้แรงบันดาลใจมาจากมอไซค์ในฝันผมนะ ซึ่งผมจะเอาโช้คสีทองเนี่ยมาใส่กับรถล็อกดาวน์ของผมนะทำให้ เอ๊ะแมวกวนนะช่วงนี้ ซึ่งทำให้ถ้าผมไปดูแล้วผมถูกใจผมก็คงจะซื้อเก็บเอาไว้นะครับ เป็นโช้คสีทองแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยเอามาใส่กัน ซึ่งปกติวันวันหยุดของผมก็แบบนี้แหละ อาจจะไปดูรถมือสองบ้าง ถ้าเจอถูกใจก็ซื้อมานะครับ เพราะว่าผมก็มีงานอดิเรกด้วยนะครับ ตอนนี้ไม่ค่อยได้ขายรถแล้ว เพราะว่างานมันรัดตัวจริงๆนะครับ ก็เลยหยุดกิจการขายรถไปก่อนนะครับ เพราะไม่ได้ทำจริงจังอะไรอยู่แล้วทำเอาความชอบนะครับ ไปวันนี้เราจะไปเอาเลนเซอร์ไปดีกว่า เอาเลนเซอร์ไปได้ขับเลนเซอร์ด้วยนะครับ วันนี้ขับไปหลายกิโลอยู่ไปดูอะไรกันไป เมื่อกี้ก็เป็นทางผ่านนะครับ ที่เราจะไปเอาโช้คกัน ซึ่งเสียงมันก็ไม่ค่อยดีจะเท่าเท่าไหร่เพราะผมใช้กล้องมือถือถ่ายนะ ทำให้ไม่ได้พากล้องใหญ่มาทำให้คุณภาพเนี่ยมันไม่ค่อยที่จะดีดังนั้นผมขออภัยด้วยจริงๆครับ ก็นี้ก็ใกล้จะถึงแล้วเราเดินทางกันมาประมาณ ไปกลับเนี่ยประมาณแปดสิบกว่ากิโลนะก็คือสี่สิบห้ากิโล เดินทางไปแล้วก็เดินทางกลับนะครับรวมแล้วเป็นเก้าสิบกิโลเพื่อที่จะมาเอาโชคกัน ผมคงไม่ผิดหวังนะเพราะว่าเสียค่าน้ำมันมาก็หลายหลายอยู่ดังนั้นขอให้เป็นโชคที่ดีแล้วกัน เดี๋ยวเราต้องไปรอดูของจริงถ้า คุณภาพดีผมก็ซื้อเลยครับ หลังจากที่ผมไปเอามาสวยเลยทีเดียวเพราะว่าสีทองเนี่ยมันมันยังเงาทองเงาเลยครับ ปกติเนี่ย M slash เนี่ยถ้าปีเก่าๆหรือตัวแรกๆนะครับตรงเนี้ยสีทองเนี่ยจะเริ่มซีด คือซีดเลยหลายคันเป็นเงินทุกคัน ซึ่งโช้คของผมเนี่ยได้มาเนี่ยเป็นตัว M slash รุ่น Blue Edition นะก็คือตัวสุดท้าย ก็คือปีสุดท้ายเลยปีหลังสุดก่อนที่มันจะเลิกผลิตไปทำให้อายุของมันเนี่ยก็เป็นปีที่อายุน้อยที่สุด ทำให้โช้คตัวเนี้ยมันก็เลยดูเหมือนจะไม่เก่ามากใช้คำว่าไม่เก่ามากดีกว่า ซึ่งมันก็ เงาอ่ะแล้วก็สวย ผมว่ามันสมบูรณ์นะเพราะว่าเนี่ยไม่เคยเห็นรอยแกะซ่อมอะไรเลย ก็คือรถเขาเครื่องพังนะครับ ไม่ได้ไปชนอะไรมาก็เลยผมก็เลยรีบคว้าไว้เลย ซื้อเก็บไว้ก่อน อันนี้ก็ต้องอ่ารัดเอาไว้ก็กลัวที่เดี๋ยวพอเก็บเอาไว้เนี่ยกลัวอะไรมันมาหล่นทับตรงนี้จะเป็นรอยนะก็เลยต้องรักษาไว้หน่อยห่อผ้าไว้หน่อย ก็เดี๋ยวค่อยถ้ามีเวลาว่างนะครับก็จะไปทำรถมอไซค์คัสตอมกันอีกทีหนึ่งจะใส่เป็นโช้คตัวนี้แทน น่าจะสวยน่าดูเลย โอเควันนี้ก็เท่านี้ก่อนครับ